สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ เดือนนี้ก็เป็นการพยากรณ์ของเดือนตุลาคมนะครับ อาจารย์
ค่ะ
อ่ะเดือนตุลาคมนี้มีดาวอะไรใหญ่ๆโยกย้ายครับอาจารย์
อ่ะ เอ่อก็แบบที่รู้กันทั่วไป
ดาวราหูนะครับผม
ดาวราหู อ่าที่อยู่กับเรามานานแล้ว
อ่า
นะคะ ก็จะยกย้ายออกนะวันที่
ครับผม
สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ เร็วๆนี้อีกไม่กี่
อืม ก็ก็มารอฟังกันว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย
อืมใช่
ดวงจะเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ใช่แต่กรกฎก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะ เหมือนชาวลัคนาราศีเมษเลย
อ๋อ
อืม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้อาจารย์ไพ่ไพ่ของอาจารย์บอกดีกว่านะครับ
<laughs>
ในระหว่างนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจอยากร่วมนะครับ ถวายของในวันนวราตรีที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ผมเป็นเทศกาลใหญ่ ของทางอินดูนะครับผม หนึ่งร้อยแปด บาทต่อท่านนะครับ พี่ๆจะได้แผ่นแบบนี้ที่เป็นพระแม่ทุรคา อาจารย์จะเลือกให้แต่ละปางแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ รับจำนวนจำกัดขอ สองร้อย สิทธิ์พอเพราะว่าทำกันไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วก็จะได้ธูปรวยแบบนี้นะครับอ่าท่านละหนึ่งดอกสมมุติหนึ่งบ้านนะครับทำทั้งหมดห้าท่านอย่างเงี้ยแอดมินสมมุตินะก็เสียค่าจัดส่ง สี่สิบเก้า บาทแค่รอบเดียว แต่ถ้าท่านไหนทำแผ่นเดียวก็ค่าทำหนึ่งร้อยแปด บาท ค่าส่ง สี่สิบเก้า บาทนะครับ แผ่นทองนี้สามารถแบบเอาไปแปะใส่เคสโทรศัพท์ด้านหลังได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไปขึ้นหิ้งบูชาหรือจะติดรถแบบด้านบนรถเนี้ยครับเอาไปติดได้เช่นเดียวกันครับผม เรามาดูกันซิว่าไพ่เศียรร้อยแปดเราจะได้เศียรอะไรกันบ้างนะครับ
อือหื
โอ้โห
อกรกฎ เด็ดจริง
ปังจริงๆนะอาจารย์อ่ะ
เออใช่ใช่
อ่ะอาจารย์บอกสักนิดสักหน่อยได้เศียรอะไรกันบ้างครับ
เศียรแรกใช่ เศียรแรกของชาวลัคนาราศีกรกฎนี่เบอร์แปดเลยค่ะ เศียรพระแม่ลักษมี
ใครเอ่ย อ่าพระแม่รัศมีมาตา
อ่า เทวีแห่งความร่ำรวยนะที่เป็นชายาของเอ่อพระนารายณ์
โอ้โห ครับผม
ค่ะ อันนี้เด็ด
อืม
เศียรนี้เบอร์หกสิบปูสัตบงกฎ
อุ๊ย ครับผม
เออปู่ไม่ค่อยออกมาเลย
ใช่
แต่คนแบบ คืออธิษฐานแล้วก็เห็นอยู่นะว่าเป็นสีเงินเงินเป็นเสียนสีเงินสีขาวนะ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเศียรปู่สัตบงกฎ
ครับ อ
เออ๋
อ
อ่ะ ก็ได้เศียรปู่นี่ก็เฮงนะ
ถึง ถึงอุ๊ยถึงคิวปู่ให้ให้แล้วว่า
อืม ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นชฎานะคะ ไม่ใช่เศียรนะ
ครับผม
คือในไพ่เศียรร้อยแปดของอาจารย์เนี่ยนะเอ่อจะมีชฎา มีชฎาอยู่น่าจะอันหรือสองอันไม่รู้จำไม่ได้นะเอ่อแต่อันนี้เป็นเป็นชฎาของพญานาค
ครับ อืมพญานาคสามเศียรนะครับ
ค่ะอ่าใช่
ไพ่สรุปยังไงบ้างครับอาจารย์
อ่าไพ่สรุปเป็นพระแม่อุมาเทวี
อ่า
อ่าแล้วก็เป็นเศียรที่เกี่ยวกับนายช่างของมนุษย์และเทวดานะคะเศียรของพระวิษณุกรรมนะคะ
ครับ ครับผม
อ่าหรือพระวิศวกรรมท่านคือองค์เดียวกันแต่ว่าชื่อจะมีเยอะ แยะมากหลายหลายพันพระนามบางทีเรียกไม่เหมือนกันไง
อืม อาจารย์เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะยาวครับ
อืม อืมก็เอาเป็นแบบว่าเป็นชื่อแบบ
<laughs> กลางๆนะครับอ่า
ของเราเออใช่เป็นชื่อที่เรียกง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์พูด
ครับผม อ่าอ่าพูดเป็นเสียงนี้
ชื่อไม่เหมือนกับเอ่อคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
กับที่เคยฟังมานะครับ
เออใช่แต่คือจำมาไว้เลยว่าพระนามของเทวดาเนี่ยมีเป็นพันเป็นหมื่นพระนาม
ครับ
นะคะเยอะชื่อแปลกๆเยอะเยอะมากๆเลยนะคะอ่าทีนี้
ครับผม
เอ่อ ชาวลัคนากรกฎเนี่ย
ครับ
ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยโชคดีมากที่ได้เศียรพระแม่ลักษมีกับเศียรปู่สัตบงกฎคู่กันเลยไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหน
เงิน เงินทั้งคู่อะทุกคน
จะรวยตอนไหนเออเพราะว่าเศียรปู่สัตบงกฎเนี่ยนะปู่ท่านจะมีแบบว่าเหมือนดอกบัวที่เป็นเหมือนคล้ายๆแก้วสารพัดนึกเลย
ครับครับผม
แล้วก็จะมีวิชาด้วยนะเวลาปู่มาเนี่ย เออแกก็จะเหมือนเหมือนเคี้ยว เคี้ยวหมากเคี้ยวชันหมากอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยที่อาจารย์สัมผัสได้นะอ่าท่านก็จะมีวิชาที่แบบหนุนดวงทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องทำมาค้าขายอะไรทำนองนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม
อ่า คือเรื่องความร่ำรวยเรื่องการเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะ มาสู่ชาวลัคนาราศีกรกฎที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างมากจากที่รวยอยู่แล้วก็อาจจะเหนื่อยจะหนักแล้วก็รวยเพิ่มขึ้น
double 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 เลยนะอาจารย์
ใช่แต่ว่าห้ามย่อท้อไง บางคนอาจจะแบบว่าโอ๊ยฉันทำงานหนักมาทั้งชีวิตเลยเพื่อฉันจะเอาเงินไปทำอะไรแต่มันหยุดทำไม่ได้งานบางงานมันบังคับกรกฎต้องทำแล้วมันก็จะมีความรวยเพิ่มบนความเหนื่อยของตัวเองที่ไม่อยากทำแล้วอ่าแต่อย่างคนที่แบบยังไม่ถึงขั้นกับรวยพอมีพอกินอ่า
อืม ครับ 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 อ๋อ กลางๆครับผม
ก็เรื่องการเงินเรื่องธุรกิจ ก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องการเงินจะเปิดกว้างขึ้นจะมีช่องทางการทำมาหากินเข้ามา
ครับ อืม
หลายช่องทางมากเลยคือ พอราหูย้ายออกเนี่ยกรกฎดีมากนะ กรกฎดีมากเรื่องการเงินนี่แบบดีสุดๆเลยนะคะจากที่มันแบบจับพลัดจับผลูไม่ค่อยดีแบบอะไรเงี้ยมันจะแบบ
ครับ
ดีขึ้นมาเลย
อืมแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับอาจารย์ว่า ของเราเนี่ยเหมาะกับทำธุรกิจอะไรมันต้องดูจากอะไรอะครับอาจารย์
อ๋ออันเนี้ยก็อาจจะต้องดูเวลาตกฟากดูฤกษ์เกิดดูอะไรพวกนี้ด้วยนะหลายๆอย่างแต่ว่าถ้าพูดถึงชาวลัคนาราศีกรกฎพูดตาม
อ๋อ ไพ่นะครับอ่า
ราศีเอ่อตามไพ่นะ กรกฎ ค้าขายได้
ครับ
อ่าค้าขายได้ทำอาหารได้
ครับ
อะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยนะก็ทำบริษัทเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับการค้าด้านอาหารเอออะไรที่มาจากน้ำหรือขายของกินขายน้ำขายน้ำหอม
อืมก็คือจะดี ครับ อืม
อ่าอะไรเงี้ยบางคนก็เดินสายทางสื่อออนไลน์ก็ได้อะไรที่มันแบบจับต้องไม่ได้
จับ อ๋อ
เอออะไรพวกนี้ก็คือจะรวยมากเลย
อย่าง ครับ
อืมทำออนไลน์ทำอะไรหรือว่าเล่นหุ้นอะไรที่มันแบบว่าอยู่บนอากาศอะไรที่มันแบบ แบบเพ้อฝันนิดๆเออแล้วจับต้องไม่ได้เนี่ยกรกฎทำแล้วรวยมาก
เพ้อฝันนิดอ่าครับ อืม
รวยมาก
ถือว่าอาจารย์ชี้ทางรวยให้กับทุกคนแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงฤกษ์เกิดของแต่ละท่านอีกทีนะครับ
อืม อันเนี้ย ใช่ใช่ ใช่คือกรกฎเรื่องการเงินดีมากมีโอกาสได้จับเงินล้าน
โอ้โห
ทุกคนจำไว้เลยมีโอกาสได้จับเงินล้านเพราะว่าไพ่ทั้งสามใบเนี้ย มันเกี่ยวกับเงินหมดเลยนะคะ
ครับ
ชฎาพญานาคเนี่ยเออชฎาชฎาพญานาคเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดไปเรื่อยแล้วพูดผิดพูดถูก
ครับ <laughs>
ลิ้นเริ่มพันกันแล้วพูดเยอะ
ไม่ไม่วันนี้เราอัดกันมาหลายคลิปแล้วไงอาจารย์
เออคือชฎาพญานาคเนี่ย ถ้าในตามไพ่ของอาจารย์เนี่ย
ครับ
บ่งบอกเรื่องขุมสมบัติ
ครับ
เรื่องทรัพย์สมบัติ
อืม
ที่กรกฎจะได้มา
ครับ
เหมือนกับว่า เอ่อปีนี้หลังสิบเจ็ดหลังสิบเจ็ดตุลาเนี่ยนะกรกฎมีโอกาสมีโชคลาภฟุกๆเกือบทุกๆด้านทั้งงานทั้งเสี่ยงโชค
ครับ
ทั้งอะไรก็ตามแต่เหอะ จะเจอสมบัติเก่า
อ๋อ
จะได้สมบัติเก่าเช่นอะไรอย่างสมมติได้มรดก
ครับ
ได้มรดกจากพ่อแม่อ่าหรือว่าเป็นในหน้าขายที่ดินอาจจะไปได้แบบว่าที่ดินเก่าๆสมบัติเก่าๆโบราณโบราณแล้วอยู่ดีขายได้
อ๋อ
เหมือนเจ้าที่เจ้าทางเทวดาเขาเออเออแบบว่าแบบเมตตาเราเนี้ยเราก็จะขายได้
เปิดทางนะครับ ครับ
อ่าหรือว่าใครที่เอ่อมีบรรพบุรุษอะไรที่แบบว่ามีสมบัติแบบเก่าๆแล้วทะเลาะวุ่นวายอะไรกันมานี่นะมันก็จะมาจบที่ปีนี้ปีหน้าเนี่ยแหละหลังหลังราหูย้ายออกนั่นแหละก็จะมี
ครับ อืม
สมบัติอันล้ำค่าติดตัวมานะคะไม่ว่าจะทองหยองเส้นเดียวสมมติเราไม่เคยมีเลยนะเราไม่ได้ทองบาทนึงมันคือสมบัติล้ำค่าสำหรับชีวิตเราแล้วนะคะ
ครับ ใช่
คือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่าไปมองว่าสมบัติล้ำค่ามันจะต้องเป็นของโบราณโบราณนู่นนี่นั่นบางทีแหวนเท่านิ้วก้อยหนวดกุ้งเนี่ยมันคือสมบัติอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษพ่อแม่เราให้มาถูกไหม
ครับ
เออเราอย่าไปมองว่ามัน
บางอย่างก็เป็นคุณค่าทางจิตใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
เออใช่ใช่แต่ว่ากรกฎจะได้มา
ครับ
อ่าแล้วคุณก็ได้เศียร เศียรเกี่ยวกับด้านการเงินด้วยอ่ะพระแม่จะประทานพรให้
อาจารย์ คือแบบ
น่าอิจฉามากเลยนะเนี่ย
มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะอาจารย์
<laughs> เอออิจฉาอิจฉาอิจฉาแล้วกรกฎอยากได้อะไรนึกเอาเลยแล้วจะได้
ครับ
หลังราหู ออกเนี่ย
ครับผม
นะคะ เออแล้วก็กรกฎมีการได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วย
อืม
คือได้สมบัติใหม่ เขาเขาเรียกว่าแบบ
อาจจะได้บ้านใหม่กู้บ้านได้หรือว่าแบบ
เอ่อ อ่า ใช่ทำธุรกรรมทางการเงินได้
อะไรใหม่ๆครับ
อ่าดวงทางการเงินจะขยับดีขึ้นการค้าการขายดีขึ้นดวงเปิดมากขึ้นอะไรที่แบบล้มลุกคลุกคลานเหนื่อยมากอะไรมากเงี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่ากรกฎก็ห้ามท้อเหมือนเมษ แล้วคุณจะได้มาแล้วเนี่ยไพ่สรุปก็เป็นเสียรพระวิษณุกรรมกับพระแม่อุมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ตีความหมายว่า
อืม ครับผม
ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาศัยอะสิ่งเอ่อเขาเรียกอะไรนะที่อยู่ที่อยู่อาศัยใหม่
บางคนอาจจะเขาเรียกว่าก่อนหน้านี้อาจจะอยู่บ้านเช่ามาก่อน
อ่าก็ได้ซื้อบ้าน
ทีนี้พอถึงจุดหนึ่งได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะครับ
ใช่ใช่หรือว่าคนที่แบบว่าบ้าน มีอยู่แล้วแต่แบบเก่าแล้วเงี้ย
ครับ เก่าแล้วเปลี่ยนใหม่
เอออยากเปลี่ยนเพื่อมีสิ่งแวดล้อมใหม่สิ่งที่ดีนู่นนี่นั่นใช่กรกฎนะคุณจำไว้เลยว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่านะบางคนเนี่ย
ครับสังคมใหม่ๆ ดีขึ้นนะครับ อืม อุ๊ยขนลุก
บางคนได้สร้างครอบครัว
ครับ
อ่ายิ่งได้เศียรพระแม่อุมาเนี่ยมีโอกาส ที่จะแบบดีขึ้นนะครอบครัวดีขึ้นขยับฐานะดีขึ้นอะไรดีขึ้น
ครับ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยกรกฎนะจะต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่าไปยึดติดเอ่อเอ่อ อะไรที่แบบเก่าๆเรื่องเก่าๆปล่อยทิ้งไป
ครับ
อะไรที่มันเราคิดว่าแบบเออผ่านมาแล้วต้องตัดใจแล้วต้องทิ้งมันแล้วเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
ผ่านมาแล้ว อืม
เออเพื่อไปสู่สิ่งใหม่
ครับ
เราต้องเรียนรู้กรกฎจะต้องมีการเคลื่อนย้ายที่นะมันถึงจะดี
ครับ
อย่างเช่นเอ่อ
อยู่กับที่ไม่ได้นะครับ
เอ่ออยู่กับที่ไม่ได้สมมุติว่าดวงเกณฑ์คุณอะมีมีเกณฑ์แบบว่าได้บ้านใหม่
ครับ
ใช่ไหม ก็อย่าไปนึกหวงแหนบ้านเก่าไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่ากรกฎเกิดมรสุมทางด้านการเงินจำเป็นต้องขายบ้านนั้นทิ้ง
เก่าอ๋อ ครับ
ขายเลย ขายได้ขายเลยแล้วก็ไปเอาบ้านใหม่
บ้านใหม่นะครับ
แล้วมันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมันจะเจริญงอกงามมากขึ้นกว่าเดิมหนทางข้างหน้ามันสว่าง
อืม ครับ
อ่ามันไม่ได้เดินไปแล้วมืดมนนะคะกรกฎจะมีหนทางที่มันสว่างขึ้นรวยขึ้นอ่าประมาณนี้นะคะ อืมสิ่งที่เข้ามาในชีวิตกรกฎดี
ดี
ดีในหลายๆด้านในเกือบทุกด้านด้วยนะคะ
ครับ
อ่านะใครเป็นนายหน้าขายที่ดินรวยแน่นอน
โอ้โฮอาชีพ
รวยแน่มีมี มีโอกาสได้ไงแบบขุดทองขุดสมบัติได้เลย
อืม ครับ อาจจะเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ
จังหวะที่ดีแล้วก็ห้ามห้ามเหนื่อยห้ามท้ออ่า
ห้ามเหนื่อยห้ามยังไงอะอาจารย์
กรกฎเออ ห้ามเหนื่อยห้ามท้อห้ามบ่น
อืม
คือคือเหนื่อยก็ต้องสู้ไง
สู้
อืมเหนื่อยก็ต้องสู้นะแล้วก็คุณต้องมีแรงบันดาลใจ
ครับ
อ่าต้องมีใช่มีแรงบันดาลใจแบบว่าฉันอยากเป็นหนี้
หาแรงบันดาลใจอาจารย์ อ่า มี มีเป้าหมายดีกว่ามีเป้าหมายที่เราจะสร้าง
เออแบบว่า
สร้างงานสร้างเงินใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่แบบว่าฉันอยากมีบ้านอ่ะฉันมีแรงบันดาลฉันอยากแบบได้บ้านใหม่ให้พ่อให้แม่อยู่สุขสบายกว่านี้
อา ครับ
มันต้องมีแรงบันดาลใจมันต้องเป็นหนี้แล้วคุณก็คือได้เพราะว่าในไพ่ชุดนี้มันบอกว่าคุณมือขึ้นมากเลยกรกฎมือขึ้นมากไม่ว่าจะค้าขายจะทำอะไรจะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
ครับ อืม
เนี่ยไพ่สามใบข้างบนเนี่ย ได้หมด แล้วครูบาอาจารย์ก็ช่วยด้วยเทวดาช่วย
มีแต่ไพ่ดี ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ
ไพ่ดีมากเลยไพ่ดีมากกรกฎเนี่ยต้องได้สมบัติได้มรดกจากใครก็ตามอ่ะ ไม่ว่าอาจารย์บอกแล้วไงทองเท่าหนูพุ่งคือสมบัติ
ทองอา ๆใช่ครับ
ที่ดินบ้านรถที่เขาจะให้อะไรไม่ว่าคุณจะได้จากใครก็ตามคุณจะได้มาหรือว่าได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงและเป็นการสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมากรกฎจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่
ครับ ครับ
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเอ่อ
อย่ากลัวการเริ่มต้นในครั้งนี้นะครับ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคนที่ทำงานในบริษัท
ครับ
เอ่อคุณอาจจะต้องแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบว่าโยกย้าย
อาจจะเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่งใช่โยกย้ายตำแหน่งหรือว่ามีโอกาสได้แบบว่าขึ้นตำแหน่งหรือบางคนยังไม่ได้ขึ้นเขาให้งานเพิ่ม
ครับ อ๋อ ครับ อ่า
เหนื่อยไงเมื่อกี้บอกแล้วไงเหนื่อยใช่ไหมต้องเหนื่อยเขาอาจจะโยนงานให้ขึ้นแบบว่าเออน้องแชมป์เงินเดือนสองหมื่นแต่อาจารย์บอกว่าอ่ะแชมป์ทำงานอันนี้เพิ่ม
เหนื่อยใช่ อ่า
แชมป์ทำเพิ่มให้ให้อาจารย์หน่อยนะ
ให้เท่าไหร่เท่าไหร่
เอ่อทำงานให้เพิ่มแต่เงินไม่ให้
อ่ะอ่ะโอเค
<laughs> อ้าว
เราเราก็นึกว่าจะได้เงินเพิ่ม
<laughs> ไม่แต่ต้องทนไง
ครับ
พอทนแล้วโอเคช่วงจังหวะเนี้ย
เขาเห็นผลงานนะครับ
ใช่จากดาวมันยกเนี่ยคุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มแต่อ้าวเขาโยนให้แต่อ้าวสมมติว่าคุณทำแบบทำหน้าดำคล้ำเครียดเลย แล้วแบบเขาเห็นผลงานเนี่ยใช่ไหมปีหน้าเขาอาจจะขึ้นเงินเดือนให้
ครับ ขึ้นให้อ่า
หรือว่าเลื่อนตำแหน่งวิแชมป์ไปเป็นผู้จัดการเลย
เขาอาจจะดูแบบศักยภาพของเราในงานที่เขาโยนมาให้เราทดลองทำนะครับ
อืม ใช่เขา จริงๆผู้ใหญ่อาจจะเทสก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่ากรกฎดาวยังเดินดีผู้ใหญ่ยังอุดหนุนยังอุดหนุนยังเกื้อกูลยังให้คุณ
อืม ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไพ่เดินแบบนี้ดาวให้คุณแน่นอนเกือบทุกๆดวงด้วย
ก็ เอาเป็นว่าใครที่แบบเขาโยนงานมาให้ก็อย่าเพิ่งนึกว่าอุ๊ยภาระฉันเพิ่มแล้วฉันทำไมฉันต้องมานั่งทำทำไมฉันต้องมาเต็มที่กับสิ่งที่เขามอบหมายให้มาเพิ่มนะครับ
อืม อืมใช่ใช่ รีบคว้าเลย
มันคือโอกาสครับ
ใช่มันคือโอกาสรีบคว้านะคะเอ่ออย่าไปมองในแง่ลบอุ้ยฉันฉันเหนื่อยตายทำไมต้องผู้ใหญ่ต้องมาโยนให้อย่าคิดแบบนี้เออให้คิดซะว่าแบบอืมฉันสู้ฉันสู้หน้าดำคำเครียดหน้ามึนฉันก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ครับ อืม สู้แล้วจะชนะนะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่อะเขาจะเห็นไงว่าเราอะขยันขันแข็ง
<laughs> ขยัน
เราเป็นคนที่แบบสู้ไม่ย่อท้อขยันทำงานเขาก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่ที่อยู่คุณอะเขาก็จะเมตตาเขาจะใจอ่อนไงเขาจะเห็นในความดีของเราว่าเอ้ยใช้งานไอ้เด็กคนนี้มันใช้งานง่ายใช้อะไรมันก็ไม่บ่นอะไรอะไรมันก็ทำหมดอะไรเงี้ยสากกระเบือยันเรือรบงานล่างงานหลวงทำหมด
ครับ ครับ อืม เต็มที่ ครับ ครับ ครับ
สุดท้ายนะเขาก็ต้องมาโปรโมทเราเนี่ยแหละถ้าไปเทียบกับอีกคนนึงที่แบบสั่งอะไรก็หน้ามึนสั่งอะไรก็แบบว่า
<laughs>
มองบนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สั่งอะไรก็แบบหันหลังก็บ่นบ่นเนาะบางทีผู้ใหญ่แก่ๆหูดีนะจะบอกให้เออได้ยินนะได้ยินจริงๆนะเดินไปไกลๆยังได้ยินเลยเนาะ
จริงอาจารย์ <laughs> บาง
เออ
บางทีเรื่องที่เราชมหรืออะไรอุ๊ยเขาไม่ได้ยินด้วยนะ
อืมใช่แต่เรื่องบ่นเขาได้ยินนะคะเพื่อนๆกรกฎระวังนะอย่าไปบ่นนะเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็แนะนำนะว่าเออทำไปเหอะแล้วเดี๋ยวคุณได้ดีเองเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาดีมากเลยแล้วทีนี้วิธีการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ
<laughs> ระวังไว้นะครับ <laughs> ครับ
สวดมนต์ไหว้พระเหมือนเดิมแล้วก็ให้ไปใส่บาตร
อืม
อ่ะใส่บาตรแล้วก็สวดมนต์ตามกำลังวันเกิดตัวเอง
ครับผม
นะคะแล้วก็น้ำขึ้นบนหิ้งพระอย่าให้ขาดนะคะแก้วสองแก้วอะไรหิ้งพระแต่ละบ้านเนี่ยอย่าให้ขาดนะเพราะว่ามีบางบ้านที่ว่าเอาน้ำใส่แก้วจนน้ำแห้งก็มีนะมันมีนะคนที่
คือไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
อืมไม่ได้เติมแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยคนที่ดูคลิปอาจารย์เนี่ยต้องมีเชื่อเถอะมีแน่นอนให้น้ำเต็มเข้าไว้นะคะ
ครับ <laughs> อาจารย์คนดูคลิปสะดุ้งแล้วนะ
น้ำมาให้เต็มเข้าไว้แล้วเงินมันจะไม่ขาดสาย
เราเราเขาเรียกว่ามันก็ไม่เหือดแห้งไงเราก็จะได้มีกินมีใช้ตลอดนะครับ
อืม ใช่อย่างบ้านอาจารย์อะมีพระบัวเข็มอะ
ครับผม
สมัยรุ่นกงรุ่นทวดรุ่นอะไรไม่รู้นะ
นานนะอาจารย์
เออคนจีนเขาจะเอาแบบพระอันเนี้ย
ครับ
<coughs> เอาตั้งไว้ในน้ำเลย
อ๋อเป็นความเชื่อนะครับ
ใช่แล้วกงทวดเนี่ยเขาจะบอกไว้เลยว่าห้าม แบบเขาเรียกห้ามน้ำแห้งอะ
ห้ามน้ำแห้ง
ห้ามไม่มีน้ำ
ครับผม
เขาสั่งไว้เลยว่าถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่อะ เงินไม่มี
อื
เงินไม่เข้าบ้านเพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนนะบ้านบ้านอาจารย์นะก็คือว่า
มบอกไว้เลย
เอ่อกงตายายอะไรเงี้ยเปิดร้านอาหาร
ครับ ครับ
เปิดร้านอาหารเหมือนกันเป็นร้านข้าวแกงร้านอะไรเงี้ยสี่ห้าห้องแถวอะ
ครับ
แล้วก็เขาก็ไหว้พ่อบัวเข็มเนี่ย
ครับ
น้ำก็ ก็แบบเต็มนะเงินเข้าทุกวันแต่ถ้าแม่บอกว่าเออมีช่วงไหนที่แบบว่ายายไม่ได้ไหว้ลืมเติมน้ำขายดีจังนะ
เต็มอยู่ตลอด ครับ
น้ำมันพร่องแล้วไม่เติมทีนี้เขาก็สังเกตแบบว่าเอาละยอดเริ่มไม่มี
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีไม่มี
แสดงนะอาจารย์ถ้าถ้าอันนี้ความเห็นแอดมินนะคือแบบ ท่านท่านทำให้ลูกค้าโล่งเพื่อที่จะได้ไปเติมน้ำให้ท่านไง
<laughs> สงสัย
<laughs> จะได้นึกถึงท่านไง
สงสัยคิดเหมือนกันแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะตั้งแต่ยายก็พูดยายก็สอนอาจารย์มานะ
<laughs> ครับ ครับ
เออแม่ก็บอกเออแล้วเราก็สังเกตมาตั้งแต่เด็กบ้านเราเป็นงั้นจริงๆเราไม่รู้เราคิดเองหรือเปล่า
<laughs> ผ่านผ่าน ผ่านจุดทดลองมาแล้วอ่า
อืมผ่านมาแล้วค่ะเออเพราะฉะนั้นทุกคนนะบนหิ้งพระนะคะพยายามอย่าให้น้ำมันแห้งนี่เป็นความเชื่อส่วนตัวของอาจารย์นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้เคล็ดลับเนี้ย
ครับ ครับ
ก็ได้แล้วเราก็สวดมนต์ไหว้พระทุกวันแล้วแผ่เมตตาให้เจ้าที่บ้างให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างนะ
ครับ
แล้วก็สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับในชีวิตเรานะคะเพราะว่าไพ่ดีมาก
อืมโอเค คือดีจนไม่รู้จะบอกอะไรแล้วเนาะอาจารย์
แล้วปู่สัตบงกฎก็ดีใช่
ก็ถือว่าเอาวิธีเสริมเล็กน้อยๆเนี่ยไม่เหลือบากกว่าแรงลองไปทำดูนะครับผม
อืม ใช่เคล็ดไม่ลับค่ะ
อ่า อ่าเคล็ดไม่ลับหาฟังได้ที่นี่นะครับอ่าทีนี้เรามาต่อ่กันในส่วนของความรักของชาว
<laughs> ใช เออดูความรักดีกว่า
ลัคนาราศีกรกฎนะครับว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไงส่วนใครนะครับที่อยากรู้ลักษณะเนื้อคู่ของเราเป็นยังไงนะครับผมอ่ะสามารถติดต่อจองคิวกับน้องแอดมินเข้ามาได้นะครับผมค่าครู
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นอันนี้จะบอกลักษณะเนื้อคู่นะครับแล้วก็จะรวมไปถึงเขาเรียกว่าเออปีนักษัตริย์ที่เหมาะด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อ่า
อืมอืมใช่กับวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับผมเลือกถูกแต่แรกดีกว่าเราอย่าไปทดลองลองผิดลองถูกเลยนะครับผม
เอออาจารย์ดูให้ได้แต่สุดท้ายก็ต้องไปเลือกเองว่าถูกใจใคร
ใช่ไหมครับ
บางทีกรรมมันพาไปพูดพูดให้ตายมันก็ไม่ได้
พูดยังไงเออ
เอออันอันนี้เข้าใจนะจริงๆบางทีเขา เขาเขาแบบเขาเรียกอะไรอะทะเลาะวิวาท
ครับ
ฆ่ากันตายมา หึงหวงกันตายมาเสียบกันตายมาอย่างเงี้ย
ครับ
ต่อให้มาถึงนะตอนเนี้ย มีคนดูแล้วก็ห้ามเท่าไหร่นะ กรรมมันดึงเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรมันจะดึงมาให้ใช้กรรม
กับอ่า สิ่งสิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่อาจจะเป็นสิ่งที่เคยทำกันมาในอดีตนะครับผม
อ่า เอ่อซึ่งซึ่งมีหลายเคสละที่เข้ามาดูกับอาจารย์ก็ ห้ามไงไม่ฟังสุดท้ายก็เป็นงั้นจริง
เอาเป็นว่าบอกบอกไว้นิดนึงแล้วกันครับ
เออ
เห็นใครแล้วอุ๊ยใช่เลยถูกใจเลยคนนี้
เออใช่
พ่อของลูกแม่ของลูกระวังไว้เลยครับ
ระวังแบบว่าเสียงคุ้นๆบางบางทีเราเห็นเขาเงี้ยแบบเอ๊ะทำไมน้ำเสียงนี้เราเคยได้ยินไง
<chuckles> ครับ ครับ
เสียงนุ่มๆเสียงอย่างนี้เราเคยได้ยินเออคิ้วแบบนี้เออเราเหมือนเคยเห็นที่ไหนหน้าคุ้นๆอะไรอย่างนี้
<chuckles> ครับ
ตัวดีเลยนะแบบนี้จริงๆตัวดีเลย
ให้ระวังไว้เลยนะครับ
<laughs> หลายคู่แล้วจริงๆ
อืมทีนี้มาดูกันนิดนึงนะครับอาจารย์เริ่มจากอะไรก่อนดีไพ่รูปคนวันนี้เด็ดเด็ดเรื่องของอะไรครับ
อื ม เอ่อความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ
ราศีกรกฎ ครับ
อืม มีไพ่โจ๊กเกอร์ขึ้นตั้งสองใบ
อุ้ยโจ๊กเกอร์ความหมายของโจ๊กเกอร์นี่คืออะไรอะครับอาจารย์
นี่ เอ่ออาจารย์สังเกตดูคนอื่นที่เขาดูบางคนเขาไม่เอาไพ่โจ๊กเกอร์มาดูนะแต่อาจารย์คือดูหมดทุกใบ
ครับ
เอ่อไพ่โจ๊กเกอร์เนี่ยมันเหมือนก็โจ๊กเกอร์อ่ะ ก็ตลกตลกป่ะเออก็ก็ไม่ชัวร์เออไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยไพ่ชุดนี้นะอยากจะบอกเลยว่า
แต่ อืมก็ไม่จริงจัง ครับ
ใครที่โสด ควรโสดต่อไป
<chuckles>
<laughs> จริงๆนะมันต้องโสดต่อไปเพราะว่าในส่วนของเรื่องความคิดเนี่ย เนี่ยความคิดก็ยังแบบว่าเหมือนแบบว่ายังไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานอะ
เอาเป็นว่าเป็นแบบคนคุยกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มให้ให้พอกระชุ่มกระชวยหัวใจก่อนนะครับ
คุยเออคุย ใช่เนี่ยเนี่ยความคิดคุยแล้วก็ลังเล
อ๋อ
คุยแล้วก็ลังเลคุยแล้วก็เอ้ยยังไม่รู้เอ้ยคนนี้จะเป็นแม่ของลูกคนนี้จะเป็นพ่อของลูกเออใช่มันลังเลไปหมดนะ
เอาคนนี้ดีไหมอ๋อ ครับ
เออมันยังมันยังไปไม่ได้
ครับ
เจเนี่ยทีเนี้ยเอ่อประตรงตัวนะนะนี่มีไพ่โจ๊กเกอร์มีไพ่การเดินทางเนี่ยมีไพ่ความลังเลนะแล้วก็มีผู้ใหญ่นะ
ครับ
ชาวลัคนาราศีกรกฎคนที่โสดนะอาจารย์บอกเลยว่า อยู่ตัวคนเดียวสวยๆรวยๆดีกว่าเพราะว่า
งานเงินดีมากเลยนะอาจารย์
เออ เออใช่ไพ่เศียรเมื่อกี้เนี่ยเดินได้ไพ่พระแม่ลักษมีเห็นไหม
ครับ
งานดีเงินดีเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเอาความรักมาถ่วง
อ่า
ถ้าในเมื่อความรักเราไม่ดีอ่ะคนโสดอ่ะ อยู่สวยๆโสดโสดรวยๆ
สดต่อไปก่อน <chuckles> ครับ
ดีที่สุดเพราะว่าไพ่มันขึ้นโจ๊กเกอร์ติดตัวเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่โสดแล้วมีคนเข้ามาไม่ว่าคุณจะเป็นกรกฎผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ
ครับ
ในระยะนี้อาจารย์แนะนำว่าอยู่คนเดียวไปก่อนเพราะคุณอาจจะเจอความรักที่ผิดหวัง
อืม ผิดหวังนะครับ
อืมเจอความรักที่มันยังไม่ใช่ นะคะ
เอาเอาเป็นว่าเราอย่าเสี่ยงเข้าไปเล่นกับไฟเลยดีกว่านะครับ
เออแล้วในส่วนของตำแหน่งเท้าก็มีอีกเห็นไหมมีเป็นเลขเจ็ดเลขเจ็ดข้าวหลามตัดกับโจ๊กเกอร์
ครับ ครับ
มันเป็นการเดินทางที่ไม่ดีเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักการเดินทางทางความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่บนเส้นทางเนี้ย
<chuckles> ครับ
มันยังไม่ดีสำหรับคนที่โสดเออใช่
โสด
ไม่ค่อยดีเลยแล้วดูฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งเท้านะ
อุ้ย
เนี่ย มันไม่ดีเลยบางทีเราอาจจะไปเจอรักสามเศร้าบางทีแบบว่าเจอแบบ
เราเราเลขสามทั้งสองเลยทั้งดอกจิกนะ
อืม work เลยอืมในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะ มีอาจจะมีการคบซ้อนนะ เนี่ย
อืม
คือชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนน่ะที่ไม่ใช่คนโสดนะ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะไปเจอความรักที่ยังไม่ชัดเจนยังไม่ใช่เพราะว่าโจ๊กเกอร์ขึ้นสองตำแหน่งเลยไงเหมือนคนที่ เหมือนคนที่โสด อ่าคือแบบมีไพ่โจ๊กเกอร์ขึ้นแล้วในส่วนของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะมีพัวพันคุยหลายคนเนี่ยก็ขึ้นก็ขึ้นแจ็คกับคิงเนี่ยมีอายุกับรุ่นรุ่นหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ดูแล้วความสัมพันธ์มันยังไม่แน่นอนยังไม่ลงตัวจนถึงขั้นที่จะต้องแต่งงาน
ครับ อื ม แต่งงานอ่าลงหลักปักฐาน
อ่า แล้ว ทีนี้ก็คือต้องระวังด้วยระวังใครทำอะไรลับหลังคุณคนคบซ้อนที่มีผู้ชายซ้อนถึงสองคนแบบนี้ก็ต้องเลือก
ครับ อืม
อ่าต้องเลือกให้ดีนะคะต้องเลือกให้ดีนะเลือกสักคนหนึ่งอย่าคบซ้อนเพราะว่าคบซ้อนมันก็เป็นการผิดศีล
ครับ
นะคะอ่าแต่คบซ้อนมันก็ต้องเจ็บปวดแหละมันมีไพ่โจ๊กเกอร์ขึ้นต้องสองใบเพราะฉะนั้นกรกฎหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอความรักที่ ผิดหวังหรืออีกเราคบสองคน
ครับ
รักรักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ได้ไงพอทีนี้จำเป็นต้องเลือกใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์บีบบังคับให้กรกฎเหลือคนเดียว มันจะต้องยอมเสียหนึ่งคน
อืม เอาเป็นว่าถ้าแบบ บางทีอาจจะอยู่เราไม่รู้หรอกว่าจะไปอยู่ในจุดที่ไม่เหลือใครเลยหรือเปล่าเพราะว่าการคบซ้อนในครั้งนี้
ใช่ ใช่ใช่นะคะ
อืมต้องระวังไว้นะครับ
ส่วนกรกฎที่มีคู่แล้วนะคะ
ครับ
คนที่มีครอบครัวแน่นอนแล้วแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับลงหลักปักฐานแล้วนะครับ
อืมก็ตรงนี้ในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่อาจจะมีในส่วนของ
ครับ
เอ่อ เรื่องผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของทางอีกฝั่งหนึ่งอะ
ครับ
นะอาจจะสร้างปัญหาให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดนึงนะคะนะ
อืม ด้วยคำพูดเงี้ยเหรอครับ
คำพูดคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องความขัดแย้งอะไร
อ๋อสภาพอ่าอ่า
ที่สภาพสิ่งแวดล้อมในครอบครัวนี่แหละก็จะทำให้เกิดการขัดแย้งกันขึ้น
หลายๆอย่างองค์ประกอบ ครับ
นะคะก็ให้ เขาเรียกอะไรให้พิจารณาให้ระวัง
พิจารณา
ให้ระงับอารมณ์
ครับ
ให้ระงับอารมณ์เพราะว่าในส่วนนี้มันมีเรื่องของ เนี่ยมีส่วนของเรื่องความคิดเรื่องคำพูดเรื่องการสื่อสารเกิดขึ้นด้วยมันอาจจะทำให้ลังเลว่าเออรักในการสร้างครอบครัวครั้งนี้ของเรามันจะไปได้ไหม
ครับ
อ่าแต่เมื่อกี้ ไพ่สรุปอะของชุดเมื่อกี้เนี้ยนะก็จะเป็นพระแม่อุมากับพระวิษณุกันใช่ไหม
ครับ พระวิษณุครับผม
อ่า คุณก็มีโอกาสที่จะครอบครัวปกตินั่นแหละแต่มันจะมีเรื่องระหองระแหงแบบที่อาจารย์พูดเอ่อเรื่องมือที่สามมือที่สามก็เป็นบุคคลในครอบครัวนั่นแหละอาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นไง
เล็กๆน้อยๆครับ
เอ่ออย่างสมมติแบบว่า
บุคคลที่สามนะ
เอ่ออย่างสมมุติแบบว่าอ่า พ่อสามีมาเงี้ย
ครับ
อาจจะแบบว่า
ไม่ถูกใจอะไร
ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นหน่อยเออหรือว่าแม่สามีโผล่มาเอาตำน้ำพริกให้ฉันหน่อยสิแต่คุณไม่อยากทำอย่างเงี้ยคุณก็อยากจะแบบนู่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อ่า อ่า อ่าก็ก็เขาเรียกว่าปัญหาเรื่องน้อยๆยิ้ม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 ไม่หนักหนาอะไรนะครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละประมาณนี้แหละนะแม่สามีลูกสะใภ้หรือว่าแบบพ่ออะไรเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย
เอาจริงๆถือว่าคนมีคู่หรือว่าคนที่
เป็นครอบ
ลงหลักปักฐานไปแล้วอ่ะไม่ค่อย
เออต้องอดทน
ไม่ค่อยน่าห่วงเท่ากับคนโสด
ใช่ไม่น่าห่วงเท่าคนโสดเพราะว่าในในไพ่เอ่อเศียรร้อยแปดห้าใบไพ่สรุปดี
ครับ เสียงร้อยแปดครับ ครับ
อ่าส่วนคนที่เขามีแฟนเขาก็มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัว
ครับ
ถ้าไม่เจอไม่เจอคบซ้อนนะถ้าเจอคบซ้อนจะต้องเหลือคนเดียวแล้วอาจจะสร้างครอบครัวได้มันจะมีหนทางบีบบังคับให้กรกฎเลือก
ครับ อืม ครับ
แล้วสร้างครอบครัวเพราะว่ามันเหมือนมันมาดาวมันมันเหมือนมาถึงจังหวะที่ต้อง
มัน ถึงจุดที่ต้องเลือกอ่า
แต่งงานสร้างครอบครัวถึงจุดที่ต้องเลือกแล้วอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอย่างนี้แต่คนโสดไม่มีโอกาสเลือกนะไม่แนะนำให้เลือกด้วย
ครับ <laughs>
ในช่วงนี้นะอย่าโกรธอาจารย์นะ
เอา เอาเอาเป็นว่า
คือ
ระวังระวังไว้ก่อน
อยากให้ เออใช่อยากให้คนโสดอยู่เฉยๆสำหรับกรกฎอยู่เฉยเลยคนโสดนะคะโสดต่อไปแล้วมุ่งมั่นทำงานเพราะว่าไพ่เกี่ยวกับเรื่องงานดีที่สุดเลย
อ่ะโอเคครับ
อืมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมและถ้าใครอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์แอดด้านล่างนี้ได้นะครับก็จะมีข่าวสารอะไรส่งให้อยู่ตลอดนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจารย์อ่าสวัสดีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ